สวัสดีค่ะอาจารย์แม่แห่งแม่มดออนไลน์นะคะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับแม่มดไฟเบอร์พลัสสูตรเจ<ม>เป็นนวัตก,กรรมไฟเบอร์พรีไบโอสิ่งใหม่มาพร้อมกับเบอร์รี่5สายพันธุ์สารสกัดหลักๆที่แอคทีฟในแม่มดไฟเบอร์พลัสมีทั้งหมด17ชนิดไม่มีน้ำตาลนะคะมีไฟเบอร์พรีไบโอสิทที่นิยมมากเราเรียกว่าไซโลโอลิโกแซคคาไร ซึ่งเขาจะเป็นอาหารของแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้นลดอาการท้องผูกและต้านมะเร็งไซเลียมฮักกี้มีอยู่ในทองนี้เป็นไฟเบอร์ที่พรีเมียมมากช่วยดักจับไขมันใหม่ที่จะเข้าเข้าไปในเนื้ออาหารแล้วก็ช่วยขับไขมันเก่าที่สะสมอยู่ในร่างกายออกผงสับปะรด ช่วยลดอาการท้องผูกลดอาการอื่นแน่นท้องแล้วก็ยางนะช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้นด้วยมิกเบอร์รี่คือการรวมเอาเบอร์รี่ห้ายใสพันธุมาไว้ได้วยกันอยู่ในซองเนี้ยมีวิตามินเยอะมากช่วยต้านความเสื่อมของร่างกายช่วยบำรุงร่างกายกีวียก็เป็นใยอาหารชั้นดีเลยช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยป้องกันความเสื่อมของเซลล์นะช่วยชะลอวัยมีเบต้ากลูแคนนะดเด็ก<ม>และก็ผู้สูงอายุะและควรต้องกินบรรยัางยิ่งเลย เขาจะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันนะ่ะดีขึ้นเป็นการที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันตั้งแต่ต้นกําเนิดของการสร้างภูมิคุ้มกันเลยแล้วสารสกัดจากส้มแขกมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆเขาจะช่วยเผาผลาญไขมันเก่าที่สะสมแล้วก็ดักจับไขมันใหม่ที่จะเข้าไปมีชาเขียวอีกช่วยลดน้ําหนักเรายังมีอันฟังฟ้าที่ช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันเลยนะช่วยลดน้ําตาลในเลือดได้และที่สําคัญปรับสมดุลโลหิตใครที่มีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงกินได้เลย มะขามป้อมมีวิตามินซีสูงมากช่วยเรื่องระบบภูมิคกันแล้วก็ช่วยเรื่องผิวแครหลอดก็ช่วยเรื่องบำรุงสายตาแล้วก็ช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยยังมีบล็อกโคอรี่ที่ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจแล้วก็โกรคความดันโลหิตสูงอีกเป็นสื่อจากฮอร์โมนใช่ไหมมีสิง่งที่ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนเพราะนั้นสิวหายผิวสวยเป็น น้ำผักและผลไม้ที่เทียบเท่ากับการกนินผักและผลไม้เกือบ5กิโลเพราะนั้นนะเด็กและผู้สูงอายุกินได้ถ้าต้องการควบคุมอาหารทาน1ซองก่อนอาหารมื้อเย็นต้องการปรับสมดุลเรื่องระบบการขับถ่ายลดอาการท้องผูกท้องอืดท้องแน่นท้องเฟ้อทาน1ซองก่อนนอนผสมกับน้ำเย็นแค่1ซอง เ้ามาเป็นนาฬิกาปลุกเป๊ะถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมไม่มดอะไรทุกคนที่แชร์คลิปนี้นะหรือทักอาจารย์แม่มาได้ยินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ